สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มารีวิวเป็นคันนี้เลยค่ะ ISUZU DMAX นะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ Highlander นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จดใช้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้เป็นตัว ZP นะคะ กระบะแคปเกียร์ออโต้ อ่า คันนี้เป็นสีบรอนเทานะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพใหม่นะคะ มือเดียว ล้อแม็กนะคะ ติดเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลย แล้วก็มีตัว Carryboy ด้านหลังติดมาให้แล้วนะคะ คันนี้ ให้ดูเลยข้างในกริบมากนะคะ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะสวยสภาพดีนะคะ เป็นเบาะของคูแม็กนะคะ เบาะหนังตะเข็บขาว คันนี้เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เลขไมล์แท้นะคะ คันนี้หน้าจอนะคะ ติดมาแล้วนะคะ ระบบบลูทูธ แอร์ปรับออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า คันนี้สวยสภาพใหม่นะคะ กริบดิบแบบนี้เลย ข้างหลังนะคะ ขึ้นลงสะดวกมาก ข้างหลังก็จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Carryboy ด้านหลังนะคะ ลูกค้า คันนี้เครื่องยนต์เดิมนะคะ ช่วงล่างเดิมนะคะ Carryboy ตรงนี้เปิดด้านหลังนี่เลย มีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะ ลูกค้ายังไม่มีแม็กไลเนอร์นะ ข้างหลังนะคะ มีตัวหลังคา Carryboy ให้นะคะอ่ะมากันต่อกับช่วงล่าง คันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะคะ เดิมสุดเลยคันนี้นะคะ รถจอดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ลูกค้าร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะ จะปักหมุดสหยานยนต์รัตนทิเบศเข้ามากันได้เลย หรือว่าจะเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงก็ได้นะคะ สถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าทางร้านเราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อกับเครื่องยนต์ดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ลูกค้าให้ดูเลย เครื่องยนต์เดิมๆนะคะน็อตเดิมนะคะ แต้มสียังมีครบทุกจุดเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถยนต์ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่าน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าและก็ที่สำคัญนะคะ เลขไมล์แท้ทุกคันนะคะ มีใบสคบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะ ลูกค้าอ่ะนี่เลย นะคะ ลูกค้ารถสวยสภาพกริบๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ามีให้เลือกมากกว่าร้อยคันเลยนะคะอ่ะมากันถึงราคาคันนี้ดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจ หรือว่าทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ